อย่างที่เราบอกกันไปนะครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ เราต้อนรับ 5 หนุ่มวง PLANB จาก 3 สัญชาติ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ทักทายไม่ถูกเลยทั้งไทยเกาหลีจีนนะครับต้อนรับล่ามด้วยน้องเก๋ล่ามเกาหลี แล้วก็น้องเอสนะครับล่ามจีนนะฮะโอ้โหวันนี้เราจะคุยกันสนุกสนานเลยทีเดียว
ก็บอกเป็นการรวมตัวกันของ 3 สัญชาติเลยนะฮะ แต่คือเดี๋ยวให้คุณผู้ชมคาดเดาเองว่าคนไหนสัญชาติไหนนะฮะ
เอางี้
ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันก่อนเลยฮะ
자기소개 먼저 부탁드릴게요.
สองสาม What's your plan? PLANB สวัสดีครับ พวกเรา PLANB ครับ
ให้แนะนำตัวแต่ละคนดีกว่าชื่ออะไรกันบ้างครับไล่มาเลย
한 명씩.
สวัสดีครับผมชื่อฮิกครับผมเป็น leader แล้วก็แรปเปอร์ครับ
ชื่ออะไรนะคุณเต้
สวัสดีครับผมชื่อฮาวเป็น vocal จากวง PLANB ครับผมเป็นคนจีนยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ข่าวนะฮะ member จีนนะครับ
สวัสดีครับลอยครับ member ประเทศไทยครับเป็น main vocal ครับ
ไม่ต้องเป็นล่ามแล้วเนอะอันนี้ไทยเลย
สวัสดีครับ เจมส์ PLANB ครับผมเป็น main rapper ครับผม
น้องเจมส์นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮันครับ ผมเป็นคนเกาหลีครับ ผมเป็น main vocal main dancer ครับ
ฮันนะฮะคราวนี้รู้กันแล้วใครชื่ออะไรบ้าง
แล้วทำไมพูดไทยชัดขนาดนั้นนะก็คือพี่ล่าไม่ต้องแปลเลย
발음이 너무 좋아가지고
ขอบคุณครับเรียนภาษาไทยทุกวันครับ
อันนี้ฟังออกพูดได้ด้วยใช่ไหมเอ่ย
몇 프로 알아들었어요?
บ้าง
70% ครับ
เยอะนะ 70%นะ
70%
เดี๋ยวจะทดสอบ
ไม่ละทางเนี้ยทางนี้ละ
เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็เรียนภาษาไทย
ตกใจครับ
ตกใจเลยเดี๋ยวจะทดสอบน้องเขาว่าฟังไทยรู้เรื่องไหม พี่แป๊ะสวยไหม
สวยมาก ทุกคนหล่อมาก
ทุกคนหล่อมากใช่
แต่เขาฟังไทยได้หมดเลยนะ
ฟังได้หมดเลยนะฮะ
한국어 거의 다 알아들었죠.
ปกติ 50%
50อันนั้น70
อันนี้70 50 ต้องขยันกันมาก
อันนี้
อ๋อพวกเราพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
พูดไทยกับอังกฤษนะฮะส่วนเราภาษาไทยกี่เปอร์เซ็นต์ฮะพูดได้
ครบเลย
10%ครับ
ไม่เราคือสองคนเป็นคนไทยเนี่ยแล้วอยู่เพื่อนสามสองอีกสองสัญชาติเนี่ยเราต้องเรียนรู้ภาษาเขาด้วยไหม
ปรับตัวกันยังไง
ทั้งจีนทั้งเกาหลีอ่ะ
ก็ตอนนี้นะครับผมเริ่มพูดไทยไม่ชัดแล้ว
ใช่ครับเริ่มแบบเริ่มไม่มาแล้วครับ
เริ่มติดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าพวกเราอะครับเวลาพูดเราจะพูดเป็นภาษา PLANB ครับผมก็คือจะมี 5 ภาษาครับผมภาษาไทยอังกฤษเกาหลี จีนแล้วก็ภาษากายครับผม
ภาษากายอ๋อมีเพิ่มอีกครับภาษาที่คือภาษากาย
ก็คือแยกไม่ออกแล้วฮะตอนนี้
นะฮะถามหน่อยที่มาของวง PLANB นี่ใครจะเล่าเอ่ย
PLANB 그룹 이름은 어떻게 지어졌는지 설명 부탁드릴게요.
PLANB 的起源是怎么样？
พวกเราทั้ง5คนมีความฝันที่เหมือนกันและได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ทำให้มี PLANB ในวันนี้ครับ
อ๋อ มีความฝันเหมือนกันคือมีความฝันในการอยากเป็นแบบว่าไอดอลเป็นศิลปินอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมีโอกาสได้มารวมตัวกันใช่ไหมฮะแต่ละคนเข้ามารวมตัวกันได้ยังไงบ้างมาเจอกันได้ยังไง
여러분 PLANB 어떻게 모였는지 좀 이야기 부탁드릴게요.
大家是怎么聚在一起的？
ครับก็รอยกับเจมส์นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแข่งขันรายการ Survivor ครับชื่อ Seven Star ครับก็ได้ผ่านตรงนั้นมาด้วย
ทางช่อง3ที่ออกอากาศไป
ใช่ครับใช่ครับ
และยังไงเอ่ย
ส่วนวีกับฮานนะครับเขาก็เคยเป็นแดนเซอร์ของวงชื่อดังของที่ประเทศเกาหลีครับวงเคป๊อปก็มี ENHYPEN กับ BTS ครับผมใช่ครับส่วนห่าวครับก็เป็น member ชาวจีนที่เคยเป็นศิลปินกรุ๊ปมาก่อน แล้วก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อนด้วยเช่นกันครับผม
ก็มีโอกาสเลยได้มารวมตัวกัน
ใช่ครับ
มาเป็น PLAN B แล้วทำไมถึงใช้ชื่อ PLAN B ฮะ
PLAN B 왜 Plan B로 해야 되는지 설명 부탁드릴게요.
为什么会叫 PLAN B 呢？
ครับเหมือนตอนแรกที่เราพูดไปครับคือตอนที่เราอยู่ประเทศของตัวเองเนี่ยครับพวกเราก็จะมีเส้นทางผลงานของแต่ละคนเนี่ยครับตรงนั้นเราเรียกว่า Plan A ครับ
เป็นของเราแต่ละคนที่เรามองภาพไว้เป็น plan ของเราเองคือ Plan A
แล้วเราก็นำ Plan A ของพวกเราครับมาสร้างแล้วก็มาทำให้เกิด Plan B ขึ้นครับ
เข้าใจละเป็น step อย่างนี้พอเรามารวมตัวกันก็เลยเป็น plan ถัดไปก็คือใช้ชื่อว่า Plan B
ใช่
next step จาก Plan A
เป็นที่มาของวงเรานะฮะ
พี่ถามหน่อยความโดดเด่นของแต่ละคนน่ะห้าคนมีความโดดเด่นแตกต่างกันยังไงบ้าง
지금 본인이 특징은 뭐라고 생각하는지 한 명씩 설명 부탁드릴게요.
你们五个人各自的特色的过人之处是怎么样的？
ทางนี้ก่อนไหม First
ผมคิดว่าสูงมาก
อ๋อความสูง
สูงมากแล้วก็เซ็กซี่
เซ็กซี่
เซ็กซี่อ่ะบอกว่าเซ็กซี่แต่อยากเห็นด้วยมันต้องเซ็กซี่
โอ้ยทำไงเซ็กซี่
ที่ยังไงถึงคิดว่าตัวเองเซ็กซี่
ต้องทำยังไง
หนึ่งสอง
ลีลาการเต้นของเขาเซ็กซี่มากเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอายเลยเขินเลย
ไม่จะพูดได้ไหมคนไทยเขาบอกว่าเป็นเอวหวานอย่างเงี้ยพูดได้ไหม
เอวหวานอ๋อ
너무 자연스럽게
เอวแบบ
허리가
เอวดีภาษาไทยจะเรียกว่าเอวหวาน
ลองดิ
거는 เอวหวาน
เอวหวาน
เอวหวานดี
เอวหวาน
บางครั้งเจ็บหลัง
เจ็บหลัง หวานไปก็เจ็บหลัง
อังเจ็บหลัง
แล้วของเราล่ะครับ
อันนี้โอเคครับ อันนี้สูงสุดใช่ไหมครับ อันนี้ผมตัวเล็กฮะ ตัวเล็กสุด แล้วก็ผมก็จะถนัดด้านการแรปกับการแต่งเพลงซะส่วนใหญ่ครับผม
เราจะเด่นด้านการแรปกับแต่งเพลง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมีโอกาสเรียงฮะ แต่งเพลงสำหรับ PLAN B
ก็โอ้มีแล้วครับผม จริง ๆ ก็แต่งเพลงให้กับเพลงที่อยู่ในอัลบั้มของพวกเราเพลงหนึ่งครับผมใช่ครับ
ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
ใช่ครับ
อันนี้เพิ่งเดบิวต์
อันนี้คือแต่งเองเลยเหรอเราแต่งเองเหรอฮะ
ตอนนี้แต่งแค่ท่อนแรปครับผม แต่งกับควีด้วยครับ
รวมกันแล้วเราล่ะครับ
ครับของรอยครับก็จะเป็นเหมือนวิตามินให้กับเพื่อนๆครับก็คือจะคอยเพิ่มพลังแล้วก็สร้าง mood เหมือนแบบสร้างบรรยากาศให้เพื่อนๆเนี่ยครับตอนเครียดอย่างเงี้ยครับก็จะแบบสร้างความ
รอยยิ้ม
ใช่รอยยิ้มให้เพื่อนๆครับให้แบบไม่เครียดเนี่ยครับ
ถ้าเป็นเราวิตามินอะไรฮะถือว่าเป็นวิตามินอะไร
วิตามินรวมครับ
วิตามินรวมครบเลย
ครบทุกสูตร
ใช่ครับ
นะฮะแล้ว
ผมลาติ
หน้าเด็ก
ลาเด็ก
หน้าเด็กหน้าเด็ก
เขาเป็นพี่ใหญ่ครับ
เพราะว่าใช่
baby face
เพราะว่า我是 PLAN B 里面年纪最大的，所以说我觉得我最大魅力应该是成熟的魅力吧。
ผมเป็นพี่คนโตในวง PLAN B เขาบอกว่าเอกลักษณ์ของเขาน่าจะเป็นความวุฒิภาวะของเขา
อ๋อความโตเป็นผู้ใหญ่อันนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงอ่ะเอาจริงดูไม่ออก เพราะว่าหน้าเด็กมาก
น่าจะเหมือนพอๆกัน
说看不出来你是最大的
ไม่พอพูดถึงหน้าเด็กพูดถึงพี่ใหญ่อย่างเงี้ยคือแบบแรงอายุประมาณเท่าไหร่ฮะสูงสุด
你们的脸
น้อยสุดได้ไหม
อายุกันใช่ไหม
谁是最大谁是最
20ต้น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 กลางๆไปประมาณนี้ไล่ๆกันไปรวมๆกันนะอ่ะแล้วความเด่นของเราล่ะครับ
ผมคิดว่าน่ารักแล้วก็ charisma
charisma น่ารัก charisma เต็มไปด้วย charisma เห็นด้วยอันนี้ยอมรับนะพูดถึงเพลงที่เราปล่อยออกมาที่เพิ่งปล่อยมาไม่นานนี้เองนะครับ เป็นซิงเกิลเดบิวต์ชื่อเพลงว่า
HALLI GALLI ครับ
Again
HALLI GALLI ครับผม
HALLI GALLI เป็นเพลงอะไรยังไงบ้างฮะอธิบายหน่อย
어떤 내용인지와 어떤 스타일인지 이야기 부탁드립니다.
HALLI GALLI 是怎么样的歌呢？可以介绍一下吗？
ก็ HALLI GALLI นะครับผมก็เป็นเพลงที่แบบว่ามีคอนเซปต์เป็นฮิปฮอปครับผมเป็นออกเป็นฮิปฮอปแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของแบบมีป๊อปกับ R&B อะไรมาผสมด้วยครับผมซึ่งเพลงนี้ก็ต่อคอนเซปต์กับพวกเราครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยมี based on บางอย่างที่เหมือนกัน แต่ว่าแต่ละคนก็มีคาแรคเตอร์ที่ไม่ซ้ำกันครับผมใช่ครับผม
เนื้อหาพูดถึงอะไรเอ่ย HALLI GALLI
เป็นคอนเซ็ปต์เพลงนะครับก็คือด้วย member ของเรา 5 คนนะครับดันไปตรงกับบอร์ดเกมที่ชื่อ HALLI GALLI ครับซึ่งเกมนี้จะต้องหาไพ่ผลไม้ 5 ใบครับแล้วก็สิ้นสุดก็คือเราจะต้องกดเสียงติ้งเหมือนในเพลงของเราครับแล้วก็เลยนำตรงนี้ครับมาเป็น inspiration แล้วก็เหมือนเปรียบเสมือนพวกเราเป็นไพ่5ใบใน HALLI GALLI ครับ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าแต่ละใบมันก็มีความแตกต่างกัน
คือเป็นเกมที่นิยมที่เกาหลีด้วยครับ
ใช่
ใช่
แล้วแนวเพลงก็คือเป็นฮิปฮอป
ใช่ครับเป็นฮิปฮอป
dance แบบว่าเต้นแบบแข็งแรงหนักหน่วงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
พูดมาขนาดนี้อยากให้ชมของจริงกันเลยดีกว่าน้องๆพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เออ
퍼포먼스를 보여드릴 준비되면
ครับ
准备好表演
Ready.
Ready? You are ready? Yeah. อ่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องๆเตรียมตัวกันสักครู่เดี๋ยวมาพบกับโชว์พิเศษจาก PLANB กันเลยฮะ
Yeah. <laughs> On way, on way. Yeah. PLANB, we gotta get PLANB, we gotta get Yeah. Let's go. Slow tempo, we the fake, gotta run, getting high level, go. No matter, fast chasing like a Lamborghini. <laughs> On way, on way. Yeah. PLANB, we gotta get PLANB, we gotta get Yeah. Let's go. Slow tempo, we the fake, gotta run, getting high level, go. No matter, fast chasing like a Lamborghini, born hater, roll.
Boys, we got the key, cross the line, baby, let you know my play. Just ring the bell, never be the same. You could never catch my hand. We got that
Ring, one and two, never get the chance to get a chance to trick you, what a fake. Bang, right away, eeny, meeny, miny, mo, moving life is still busy. Eating like a King Kong but serving. You slay just heard about my best friends. This game we fight like a shadow, then tryna get things that we move, yeah.
$Million bills, I just wanna play. That's my dream. We gonna show you my way. Frosty rainbow, we don't have enough time. Love is gamble, we go up in the sky. We just put earth in our hand.
Gotta get money.
We just put earth in our hand.
We got that. Hot, got it.
Mini money more.
Hot, got it.
Mini money more.
Hot, got it.
Mini money more.
Hot, got it. We got that. Da da diddy da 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 diddy da. Da da diddy da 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 diddy da.
Today you're gonna lose this game, I'll let you know play. Five best place, racing the table, non-stop we can play. How we play for the rainbow, we gonna rock this game. We don't newbies on the dance floor, let you know it's slay. $Million bills, I play. That's my dream. We gonna show you my way. Frosty rainbow, we don't Having no time. No please gamble. We go up in the sky. We just put our thing on my hand. Gotta get money. We just pay a thing on my hand. We got that. I got it. Many money more. I got it. Many money more. I got it. Many money more. I got it. We got that. Da da dee da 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 dee da. Da da dee da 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 dee da.
โอ้โห เหนื่อยแทนเลยอ่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร แข็งแรงกันมาก ซ้อมกันบ่อยไง คือซ้อมกันดีแล้วก็คือแบบเช้าๆก็คือไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยมันก็ต้องเหนื่อยเพราะว่าใส่เต็มมากนะฮะ การเต้นนะฮะ
เพลงสนุกนะ จังหวะสนุกเร้าใจแบบดูแล้วแบบอยากโยกตามเลยอย่างเงี้ยนะฮะ เออนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า ไม่เป็นไร หายใจกันเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆคุยกันไป เดี๋ยวจะหายใจไม่ทันนะฮะ
คือแบบเต้นสุดเหมือนกันนะฮะลีลาแต่ละคน
ใช่ เห็นว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวเดบิวต์ด้วยใช่ไหมเอ่ย
그리고 데뷔 쇼케이스 곧 개최하게 되잖아요.
ครับพวกเราก็จะมีงานเปิดตัวเป็น showcase debut นะครับวันที่ 17 สิงหาคมนี้ครับที่
ลาน
พารากอนลานแฟชั่นฮอลล์ชั้น1ครับ
17 สิงหาคมนี้จะมีงานเดบิวต์เปิดตัวเลยนะครับ แฟนๆก็ไปเจอกัน
อันนี้คือจะเปิดตัวอัลบั้มเลยหรือว่าไงฮะ
แบบเต็มรูปแบบเลยครับ
เต็มรูปแบบ
ในซิงเกิลนี้ครับ
เออ
อัลบั้มนี้มาหมดทุกเพลงที่มีเลย
มาหมดทุกเพลง ตอนนี้วางไว้กี่เพลงเอ่ยในอัลบั้ม
ในอัลบั้มนี้นะครับทั้งหมด 3 เพลงครับ
จะเป็นสไตล์ไง dance หมดเลยไหมเอ่ย
เรียกว่า spoil ก่อนดีกว่าครับ
spoil เป็นยังไง
ก็คือ เราจะเหลืออีก 2 เพลงนะครับ ซึ่งมีเพลงที่เป็น process ที่ไทยครับ แล้วก็ที่เกาหลีอีกหนึ่งเพลงครับ ซึ่งเพลงซิงเกิลไทยนะครับ เราก็จะได้พี่โฟครับและพี่ปู่วงเฮนส์นะครับที่มาเป็น produce ให้ครับ แล้วก็ยังได้พี่กอล์ฟ Fucking Hero ครับ มาเป็น Executive Producer ครับ
อ๋อมาดูแลให้ด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้หมายถึงซิงเกิลที่ 2 ที่จะปล่อยออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนซิงเกิลที่ 3 ที่อยู่ในอัลบั้มก็เป็นเพลงที่ทำกระบวนการที่เกาหลีครับผมมี process ที่เกาหลีครับผมก็ได้โปรดิวเซอร์ที่เกาหลีมาช่วยทำครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน 17 สิงหาคมนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ติดตามช่องทางไงอะไรไงได้บ้างเอ่ย
ใช่ครับ ครับก็ตอนนี้ MV ฮาริกรีของนะครับ ก็ได้ปล่อยออกมาใน YouTube แล้วครับ
ช่องทางการติดตาม
แล้วก็มีที่ Instagram ครับ TikTok แล้วก็ Twitter ครับ ที่ planb_ofc ครับ แล้วก็มี Facebook planb.ofc ครับ
PLANB Official ทุกช่องทางเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ติดตามกันได้เอางี้ดีกว่าหายเหนื่อยกันแล้ว ให้แต่ละคนพูดอะไรกับแฟนๆ
น้องบอกยังไม่หาย
ตรงนี้หูฟอฟอฟอเลย
I can do this every
โอเค <laughs> เดี๋ยวให้ฝากกันแต่ละคนด้านนี้เลยดีกว่าเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลย
한마디
มองกล้องแล้วฝากกับแฟนๆหน่อยครับ
อ๋อ showcase
ยืนปกติได้เลยหล่อๆเลยเดี๋ยวพี่ถือให้
อ๋อ โช17สิงหา showcase สยามพารากอน ให้กำลังใจเยอะๆนะครับ รักคุณครับ
ก็คืออ้อนๆแฟนๆของเราให้มาเป็นแฟนของวงเราอะไรอย่างเงี้ย
หาเรื่องยากให้น้องแล้ว
좋아하게 만들게 좀 한마디.
저의 매력은 섹시라고 생각합니다. 그리고 좋은 퍼포먼스, 좋은 무대, 좋은 노래로 보답할 거니까요. 항상 많은 응원 부탁드리고 많은 사랑 부탁드립니다.
คือเขาคิดว่าเสน่ห์ของเขาคือแน่นอนอย่างที่แจ้งไปช่วงต้นคือความเซ็กซี่ แต่ว่ายังไงเขาก็จะตอบแทนแฟนๆด้วยการตั้งใจทำเพลงเตรียม performance ดีๆมาเพื่อตอบแทนแฟนคลับแน่นอนค่ะ
เจมส์ฮะ
มองกล้องได้เลย ก็ฝากทุกคนช่วยให้กำลังใจ PLANB กันด้วยนะครับ เพราะว่าเราเป็นวงน้องใหม่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอย support แล้วก็ติดตามดูการพัฒนาของเราไปเรื่อยๆครับผมที่สำคัญคือวันที่ 17 สิงหาคมนี้ก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
อร่อยฮะ
ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรา media tour กันนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เจอแฟนๆเท่าไหร่ครับ เราก็เลยคิดว่าวันที่ 17 เนี้ยครับก็น่าจะแบบอยากให้แฟนๆมาดูเราเยอะๆครับจะได้รู้ว่าพวกเราเตรียมความพร้อมมาขนาดไหน แล้วก็ performance แล้วก็เพื่อนๆชาวต่างชาติของเราจะต้องพูดภาษาไทยเก่งมากๆนะครับ
啊，พวกเราเดบิวต์ที่สยามพารากอนครับ Waiting for you 还有就是谢谢一直支持我们的粉丝。然后我们 PLANB 的第一张专辑的第一首主打歌《哈利咖喱》也希望大家能喜欢。然后接下来呢，我们还有两首歌曲，然后希望大家也能够是以不一样的风格，也希望大家能够期待一下。然后8月17号我们会在是那个百丽宫等你们，然后希望我们到时候不见不散。ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆนะครับที่ support มาตลอดแล้วก็มีเพลง HALLI GALLI ก็ขอให้ทุกคนจะชื่นชอบ แล้วเขาก็บอกว่าเขายังจะมีอีก 2 เพลงก็จะปล่อยออกมา แล้วก็ขอให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนก็จะสามารถแบบตั้งหน้าตั้งตาไปคาดหวังรอได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันที่สยามพารากอนเลยนะครับ
ครับ
ฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ그리고 진짜 많이 준비했고 좋은 멋진 모습 보여드릴 테니까 정말 기대 많이 해주셨으면 좋겠습니다.
ค่ะก็คือเขาจะตั้งใจเตรียม stage ในครั้งนี้ไปแน่นอน ก็คืออยากให้ทุกคนช่วยติดตามแล้วก็วันนั้นไปช่วยดูแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเขาเยอะๆด้วยนะ
นะเชื่อว่าแฟนๆรอคอยจะไปให้กำลังใจกันนะ 17 สิงหาคมนี้นะครับไปเจอกันได้สยามพารากอนแฟชั่นฮอลล์ชั้น1นะฮะกับงานเดบิวต์เปิดตัวอย่างเป็นทางการของ PLANB วันนี้ขอบคุณทั้ง 5 คนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณล่ามด้วยนะครับทั้งเกาหลีและจีน